หรือว่าจะมีน้อง ปั๊บโปเตโต้โพสต์คลิปเตยสุวพิชญ์นั่งร้องไห้แฟนคลับถามจะมีน้องหรือเปล่าแต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานมากกว่าสองปีแล้วสำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มปั๊บโปเตโต้กับแฟนสาวใบเตยสุวพิชญ์ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องที่ทะเลาะกันบ้างแต่ก็จับมือฝ่าฟันอุปสรรคกันมาได้ ล่าสุดปั๊บโปเตโต้ได้โพสต์คลิปภรรยาสาวเตยสุวพิชญ์นั่งร้องไห้หนักมากพร้อมเขียนแคปชั่นว่าละเอียดอ่อนมากช่วงนี้อ่านข่าวก็พรั่งพรูเอ็นดูแต่เวลาบางทีก็ตกกระใจซึ่งในคลิปสาวเตยร้องไห้หนักมากจริงๆจนแฟนคลับและเพื่อนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิเช่นนี่ร้องไห้จริงหรือฟิลเตอร์จะเป็นคุณแม่อะเปล่าน้องเป็นอะไรมีน้องหรือคะฮอร์โมนคุณแม่ฮอร์โมนสวิงหรือเปล่าคะจะเป็นคุณแม่ไหมนะเอ๊ะหรือว่านุ้งจะเป็นหมัมมี่แล้วถ้าอ่อนไหวแบบนี้ลองไปเช็คหน่อยนะคะเพื่อจะเป็นว่าปั๊บน้อยของเราจะมาค่ะเอ็นดูน้องเตยเป็นต้นเห็นแบบนี้แล้วแอดมินอยากจะลุ้นขอให้มีข่าวดีเร็วๆนะคะหนุ่มปั๊บสาวเตยถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่อย่าลืมมาอัปเดตกันบ้างนะคะฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ยิงนะ เดี๋ยวลงปืนยาว